สวัสดีครับผมยูนิคอนครับหลังจากที่เราปราบอีฟิตลงได้ทาให้เราเป็นที่สนใจของเหล่าแกรนคอมานีเป็นอย่างมากมินฟรียจึงแนะนำให้เราเข้าร่วมกับแกรนคอมานีแต่เธอจะได้แนะนำให้เราไปร่วมพิธีลํำลึกเพื่อรับฟังคำปราศัยจากผู้นำของแต่และแกรนคอมานีก่อนที่เรานั้นจะตัดสินใจเข้าร่วมซึ่งประกอบไปด้วยคารเอซนะแห่งเดอะออเดอร์ออฟเดอะ d ทวินแอดเดบานอาดินแห่งเดอะอิมมัทเทลเฟรและเมริลบฟิส The Mailstorm oh, <boy. S 1> ซึ่งเราได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับ t h e e er l d e r of the Twin Adder เอาล่ะครับเรื่องเราจะเป็นอย่างไรต่อเ็นรับชมกันได้เลยครับ ที่นี่คือเอเดอร์เนสสำนักงานใหญ่ของ The Order of the Twin Adder พวกเรายินดีต้อนรับทุกคนที่สนใจจะทำงานกับเราทาสในน้ำของป่าไม้ของพวกเราฉันชื่ออา a มาเนไวส์ฉันเชื่อว่าคุณคาดหวังในตัวฉันได้อ๋อนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่เจ้าหน้าที่ของเราได้ส่งข้อความมาถึงพวกเราแล้วในขณะที่คุณกำลังเดินทางมาหาพวกเรารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ต้อนรับคุณสู่กลุ่มของพวกเรานะสหาย เอาล่ะขอให้ฉันได้รวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องก่อนนะท่านครับมีอะไรอย่างนั้นเหรอรายงานมา ข้อความด่วนจากอามาริเซสไปคับท่านเรือบินไฮวินสกายเวย์ถูกโจมตีโดยกองทัพของจักรวรรดิที่น่านฟ้าของอีสต์นชชลครับเครื่องยนต์ได้รับความเสียหายครับซึ่งตอนนี้ได้ทำการลงจอดฉุกเฉินที่บริเวณทางตะวันออกเฉียงใต้ของนายไอวีครับ Nine านายไอวีงั้นเหรอบ้าจริงโชคไม่ดีเอาเสียเลยที่มาเกิดในเวลาแบบนี้เพราะกองกำลังของเรากำลังลงพื้นที่ไปต่อสู้กับพวกอิกซ์ซ่าอยู่เลยนี่สิอามาเนฉันรู้ดีว่าคุณ ยังไม่ได้ถูกแต่งตั้งเข้าสู่กลุ่มของพวกเราอย่างเป็นทางการแต่พวกเรามีเรื่องด่วนที่อยากจะขอให้คุณช่วยเหลือหน่อยนะหลายครั้งที่เรือบินผลส่งพลเรือนท้ารายงานที่ว่านั่นถูกต้องแล้วก็จุดที่ลงจอดนั้นอันตรายมากๆเพราะมันอยู่ติดกับเขตแดนของพวกกาเรียนได้โปรดไปยังบริเวณทิศตะวันออกเฉียงใต้ของนายไอวี่โดยเร็วและตามหาตำแหน่งของเรือบินและตรวจสอบสถานะของผู้โดยสารด้วย มาถึงก็งานเข้ากันเลยทีเดียวไปครับไปตามหาจุดลงจากของเรือบินกัน นักผจญภัยอย่างนั้นเหรอนายมาทำอะไรที่นี่ไม่สิเดี๋ยวก่อนนะหาที่เราก่อนดีกว่า เอดเดนเนสส่งนายมาอย่างนั้นเหรอจะรู้ได้ยังไงว่านายไม่ใช่สายลับของจักรวรรดิแม้แต่เครื่องแบบนายยังไม่มีเลยใจเย็นๆสหายเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำลายคุณคุณเป็นวิศวกรแห่งการอน i อออนเวิรใช่ไหมพวกเราได้รับแจ้งและให้มาช่วยเหลือคุณ ส่วนคุณก็คงจะเป็นอมเมเนไวส์นับเป็นเกียรติแก่พวกเรานะขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือนะสหาย ไม่เคยเห็นงานออกแบบแบบนี้มาก่อนเลยนะมันต้องเป็นงานของกาลอนแน่คงจะเป็นงานของชายผู้ทรยศคนนั้นละมั้งความลับของมาจิเทคเป็นของจักรวรรดิมันไม่ควรถูกใช้อย่างสุยๆโดยพวกชาวเอโวอเซียนเลยจริงๆนำเรือลำนี้กลับไปที่ป้อมปราการของพวกเราจัดการแยกชิ้นส่วนมันซะแล้วก็นำตัวว,วิศวกรไปด้วยต้องมีคนชดใช้กับสิ่งที่กาลอนทำไว้ พวกหน่วยราตะเวนจากครัสตัมโอเรียนเหมือนพวกมันต้องการเรือลำนั้นนะคุณต้องช่วยเวจี้นะลาลาเฟลผู้น่าสงสารซ่อนตัวอยู่ในไทนี่บร็อกโคล่ไทนี่บ็อกโคลอย่างนั้นเหรอนั่นมันผลงานชิ้นล่าสุดของ i r o n w o r k รไม่ใช่เหรอมันคือเรือบินลำแรกที่ถูกสร้างขึ้นนับตั้งแต่เหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งนั้นนับตั้งแต่อาจารย์การอนหายตัวไป หลังใช้เวลาก่อสร้างกันมานานนางก็พร้อมสำหรับการทดสอบบินครั้งแรกนางสามารถทะยานขึ้นสู่ฟ้าได้สำเร็จจนกระทั่งพวกสาเรเลวนั่นยิงนางจนตกลงมาทุกคนฟังผลงานล่าสุดของ i r o n w o r k ต้องไม่ตกไปอยู่ในเนื้อมือของกาเรียนเราจะโจมตีพวกมันอย่างรวดเร็วและช่วยเหลือวิศวกรเวจี้ันเชื่อว่าพวกเราคงจะขอแลบส,สนุนจากคุณได้นะอามาน ขอให้มาตอนเฝ้ามอพวกเราด้วยตามฉันมาเราถูกส่้โจมตีเตรียมอาวุธให้พร้อม เวจี้นายไม่น่าอยู่ที่เรือน,นั่นเลยเกือบไปแล้วไหมล่ะเกือบไปจริงๆว่าแต่นางเป็นยังไงบ้างสูญเสียใบยพัดเสริมไปแต่ฉันคิดว่าพวกเราสามารถเค้นพลังจากใบพัดหลักเพื่อบินขึ้นได้อีกครั้งนะพวกเราคงต้องปรับแต่งนิดหน่อยก็จะสามารถพาไทนี่บรองโกกลับบ้านได้แล้ว ในระหว่างที่ผู้คุณกำลังซ่อมเรือพวกเราจะช่วยเฝ้าระวังให้เองอาจจะยังมีศัตรูซ่อนอยู่แถวแถวนี้ก็เป็นได้ สำหรับคุณอ่ะเมเน,นคุณทําได้ดีกว่าที่คิดนะฉันอยากให้คุณกลับไปที่เอเดเนสและลงทะเบียนให้เรียบร้อยคงจะไม่มีอะไรมารบกวนอีกแล้วละ่ะเจอกันคราวหน้ามาเป็นสหายอสสารพิษด้วยกันเถอะคือฉันอยากจะขอโทษที่คิดว่าคุณเป็นสายลับของจักรวรรดิคือฉันผิดเองละ่ะอย่างไรก็ตามถ้าไม่ได้คุณและเหล่าทวินเอเดอร์ช่วยไว้พวกเราคงโดนจับไปขังคุกซะแล้วเราติดนี้พวกคุณแล้วละ่ะสหายนี่ไวที่ ขอบคุณนะพวกเรารู้สึกซาบซึ้งมากๆเลยแล้วครับกลับไปที่กิจเนียกันครับจะได้ลงทะเบียนให้เรียบร้อยสักที อมามเนดีใจที่คุณกลับมานะมีข้อความส่งมาจากทีมที่ประจําอยู่ที่นายไอวี่เมื่อกี้นี้เองเผื่อว่าคุณอาจจะรู้สึกกังวลเกี่ยวกับวิศวกร2คนนั้นกลับมายาังปลอดภัยนะผู้หมวดได้แจ้งมาว่าคุณได้ช่วยพวกเขาทําภารกิจได้สําเร็จถ้าคุณไม่เจอวิศวกรชื่อบิกและช่วยเอาชนะพวกกาเลียนแล้วแล้วก็ผลลัพธ์คงจะออกมาอีกแบบก็เป็นได้แถมคุณยังทำมันได้สําเร็จก่อนที่คุณจะเข้าร่วมกลุ่มเสียอีกคุณคงจะเป็นทหารที่ดีแน่ๆภายใต้ธงแห่งทวิน แต่ก่อนที่จะออกทะเลไปมากกว่านี้มาดูกันดีกว่าว่าอะไรที่นำพาคุณมาที่นี่และก็หวังว่าจะไม่มีอะไรมารบก,กวนอีกนะ <h> ข้อบังคับต่างๆ <h> เราได้แจ้งให้กับคุณทราบไปแล้ว <h> ทั้งเรื่องที่พวกเราเป็นใครและกำลังทำอะไรหลังจากนี้จะขอให้คุณสาบานต่อเจตจจำนงของคุณ The Order of the Twin Adder คือแกนอริานีแห่งกรีดาเนียหมายรวมถึงการต่อสู้เศรษฐกิจและทรัพยากรทางเทคโนโลยีของพวกเราพวกเราต้องยืนหยัดต่อสู้กับภัยที่จะมาถึงอยู่เสมอจนเมื่อทุกอย่างดำเนินไปอย่างสมดุลกลุ่มของพวกเราก่อตั้งมาก่อนวันเกิดภัยพิบัติพรอที่ต่อสู้กับจัก,กวรวรรดิกาเลียนและบีสไร์รวมถึงพรมอลของพวกมันคงไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะมันยังคงดำเนินอยู่ทุกวันนี้เอลเดอร์ซิเซียนำคานเอสนะคือผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพของพวกเราเธอเป็นผู้นำที่ชาญฉลาดพวกเราปกป้องผู้คนของกินเดเนียและความศักดิ์สิทธิ์ของป่าเทวฟูดแห่งนี้เป็นดังอสรพิษที่กลมเกลียวเสียลักษอันสง่างามของพวกเราขอให้พวกเราชาวป่าร่วมเป็นหนึ่งกับสหายแดนไกลเพื่อสร้างช่วงเวลาแห่งความสงบสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนสู่กินเดเนียแห่งนี้สิ่งที่เราทำคือการให้เกียรติกับเรา เพราะมันคือจิตวิญญาณของป่าเอาละอามเนเไวส์ e iss, โปรดแสดงเจตจำนงแห่งความจงรักภักดีต่อพวกเราในแบบที่คุณเห็นครวญด้วยเถอะชีวิตของข้าเพื่อเอลเดอร์ซิเซียเอลเดอร์ซิเซียนั้นทั้งใจดีและอ่อนโยนเธอคือคนที่คอยดูแลสวัสดิภาพผู้คนทั้งหมดความศรัทธานในตัวเธอของคุณเป็นสิ่งที่ดี ด้วยอำนาจของฉันฉันขอแต่งตั้งให้คุณเป็นพลทหารระดับ3เอาล่ะตอนนี้คุณก็เป็นคนของ The Order of the Twin Adder แล้วนะมุ่งสู่ชัยชนะพลทหาร w i ส์และนำพาความสงบสุขมาสู่ป่า Twelvefoot และเกียรติยศส,สู่พวกเราด้วย ได้ยินฉันไหมอมานะนี่มีฟิลียเองนะเจ้าหน้าที่ของ The e เ r ล r of the t Win Adder แได้ติดต่อมาหาฉันเรื่องที่คุณได้เข้าร่วมกลุ่มแล้วล่ะยินดีด้วยนะพลทหารไวส์ไม่แปลกใจเลยที่คุณกระตือรือร้นที่จะพบกับสหายใหม่แต่ฉันจะขอให้คุณกลับมาพบเพื่อนเก่าก่อนนะจำเอาไว้ว่าแม้ว่าคุณจะเป็นอสรพิษแห่งกรีเดเนียก็ตามคุณก็อย่าเป็นเพื่อนของพวกเรากลุ่มไซออนนะช่วยกลับมาที่เวกิ้งแซนให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ด้วยล่ะมีเพื่อนๆของคุณอยู่ที่นี่คนที่คุณกก็็นน่่าาจจะรู้ัเเปอยยงดีลล พวกเราจะรอนะเพื่อนๆเรียกตัวอย่างนั้นเหรอหากคุณมีที่อื่นที่ต้องไปแล้วก็ฉันไม่รบกวนคุณแล้วละแต่อย่างไรก็ตามฉันแนะนําให้คุณไปคุยกับผู้บัญชาการวอเซลก่อนที่คุณจะไปนะมันอาจจะมีประโยชนต์ต่อการผจญภัยของคุณในภายภาคหน้าก็เป็นได้ ในส่วนตรงนี้จะเป็นเควส t เสริมนะครับเพื่อปลดล็อกสัตว์ขีนแนะนําว่าอย่าลืมไปรับกันไว้ก่อนละ่ะสาหรับการคอมพิวอื่นๆก็จะทําคล้ายๆกันนะครับเอาละครับกลับไปหามินฟิเลยกันยินดีต้อนรับกลับมานะอามานท่านหญิงมินฟิเลยกำลังรอคุณอยู่เลยยินดีต้อนรับกลับมานะดูเหมือนว่า คุณจะไม่ยอมเสียเวลาจะใช้ทักษะของคุณทํางานให้สําเร็จเลยนะก็นึกสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทาไมเหล่าเจ้าหน้าที่ถึงได้พยายามอ้อนวอนฉันด้วยตํานานที่กล้าหาญของคุณแต่มันก็คงจะชัดเจนแล,ล้วล่ะว่าทาไมพวกเราเหล่าไซออนรู้สึกโชคดีมากๆที่คุณมาร่วมกับพวกเรานะอ่ามานี้เอาละอย่างที่ฉันเคยพูดไว้ก่อนหน้านั้นว่าฉันอยากจะให้คุณพบก,กับเพื่อนของเราแต่ฉันเลือกบอกไปว่าคุณเคยพบพวกเขามาแล้วถัทลุฝากเรียกพวกเขาเข้ามาหน่อยนะ ทางนี้เลยค่ะขอบคุณที่ช่วยพวกเราไว้นะพวกเราติดหนี้ชีวิตคุณซะแล้วละ่ะแต่ฉันคิดว่าฉันยังไม่ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยฉันชื่อบิกนะแล้และฉันฉันให้ตายสิพูดออกมาให้หน้าฉันเวจ,จี้ยินดีรับใช้นะ พิกกับเว g ี้จะอยู่กับพวกเราชั่วคราวนักขับขี่มัจิเทคที่มีใหญ่จำกัดอย่างเช่นเรือบินนั้นมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆกับรัฐต่างๆของเออเซียแต่กลุ่มที่เป็นกลางอย่างเรากลุ่มไซออนมีหน้าที่ปกป้องเทคโนโลยีนี้ไว้แน่นอนว่าพวกเราต้องการผู้ที่เชี่ยวชาญด้านนี้พวกเราจึงขอแรงสนับสนุนจากการอน Iron Works ผู้ซึ่งใจดีส่งวิศวกรที่เชี่ยวชาญมาให้พวกเราสองคนเน่ ครอบครัวแสนสุขของพวกเราเติบโตขึ้นไปอีกขั้นแล้วในนามของกลุ่มไซออนฉันขอต้อนรับคุณสู่เวกิ้งแซนนะก็เหมือนกับทุกๆวิญญาณนะที่แห่งนี้ฉันอะรักเอโกเซียนะและก็ดูเหมือนว่าจะได้รับพรให้ได้มีโอกาสยืนเคียงข้างกับทุกคนและต่อสู้เพื่ออนาคตของดินแดนแห่งนี้ฉันไม่เคยรู้สึกอิ่มเอมใจแบบนี้มาก่อนเลยจางมีความสุขเหลือเกิน แล้วเราก็จะคุยกับมินฟลเลียกันต่อนะครับแต่ช้าก่อนผมต้องขออนุญ,ญาตจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับ